กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมเกมใหม่มาแล้วครับผมสโตร์ไทยล่าสุดทาง iOS และ Android นะฮะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมอะไรสโตร์ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Sesaro Cabal PUBG Free Fire RoV Potion ทุกวันนะ Star City Honkai Star Rail Genshin Impact มีหมดทุกเกมนะฮะมาดูได้ที่ร้านเรารับเติมเกมอะไรบ้างก็ตามนี้เลยนะครับผม อะไรอีกนะฮะ LINE แอด Facebook เว็บไซต์ตามนี้เลยฝากไว้ด้วยสำหรับถังซานนะฮะรับเติมทุกแพ็คเช่นกันนะฮะมีทุกแพ็คเลยนะฮะใครเล่นอยู่จะเติมรายเดือนก็จัดไปได้เลยทักมาที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการตลอดเวลานะครับผม แล้วก็อีกเกมนึงนะฮะสโตร์ไทยเช่นกันนะฮะใครเล่นอยู่นะ Maiden Fantasy ก็รับเติมทุกแพ็คนะฮะยิ่งเติมยิ่งถูกนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะต้องโอท็อปอัพนะครับผม นี่ภาษาไทยสโตร์ไทยนะฮะ นี่มันจะบอกเลยนะกลิ้งหลบฟันเนี่ยอะไรหมดเลยนะ งานดีภาพสวยนะเกมเก็บเวล idle นะฮะ งานดีจัดกิจกรรมมีเพียบนะฮะ นี่ครับวันแรกแจก 4,500 เลยครับผม นี่กระโดดหลบได้นะครับลาก หนีลงมากระโดดหลบก็ได้นะ ลากศัตรูมาให้ มาโดนเราเนาะ นี่ฮะมี quest ขึ้นมาแล้วนะฮะ นี่ฝึกฝนนะครับก็ ทำตาม quest ที่เขาแนะนำเนี่ยอย่าทำเกินนะครับผม <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่มีของไม่ใช่อะไรนะนี่ เห็นไหมครับ quest ขวามือนะครับ ปราบศัตรู5ตัวเนี่ย แต่ผมว่าทำสวยนะภาพมันเนียนมากเลยดูดิ นี่ภาพเนียนมากนะฮะ เลเวลนะฮะ รับความสามารถ เราก็เอานี่ก็ได้ความแข็งแกร่งนะค่า STR นะครับ ขึ้นพวดไปเลย เอาให้หมดนี่แหละครบ5นะฮะ เอา กลับยังไงอะ <laughs> เวรกรรม โธ่หาทางกลับไม่เจอนะฮะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะไม่พลาดเกมใหม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะ ฝึก HP เพิ่มครับอันนี้ก็5ไป เฮ้ย โอ้ตกใจนึกว่าตะเลิด นี่เอาที่เขาบอกพอนะครับผม เคลียร์ 1-3 เรียบร้อย ฝึกฝนการเพิ่มการฟื้น HP ถึงเลเวล5 เนี่ยใส่กับบอสนะฮะ ภาพน่ารัก สีสันสดใส โอเคนะฮะ ฟีเจอร์ใหม่ปลดนะฮะ ไม่รู้ใครเนี่ย skip ข้ามไปก่อน 7 วันนะฮะจดหมาย ตั้งค่า quest เช็คชื่อมีหมดนะตรงนี้นะ นี่เช็คชื่อวันแรกนะผม แล้วก็จดหมาย รับทั้งหมดอู้แจกเยอะมากครับผม ดูโฆษณาได้อีก 4,000 นะครับผมสุดยอดหนังแขก <laughs> จริงๆ ขีด3ขีดก็ตั้งค่าประมาณนั้นนะผมนะ ใส่โค้ดเสียง60 fps ปรับได้นะ ประมาณนี้ เรามาเปิดเสียงกันนะเอฟเฟกต์เป็นยังไงบ้าง โอเคมี quest นะรับตรงนี้ได้เลย ฝึกฝนการฟื้นฟูอันไหนวะนี่ไง5พอนะฮะแอบอัพไป10เลยอันนี้ พอเงินเราเหลือเนาะ ปราบศัตรู5ครั้งง่ายๆนะ นี่ อัพไปเลยครับดาบถ้าเงินเหลือนะ มันจะได้ไวๆนะ เซิร์ฟเวอร์ไทยเหมือนจะ lag ๆนะเนี่ย นี่ต่อไปก็สุ่มอาวุธนะ11 ครั้ง แถมให้แถมให้ ต้องแถมให้นะผม เปลี่ยนอาวุธเนี่ย เมื่อกี้ผมได้สีเขียวมาด้วย ก็ยิ่งเปิดก็ยิ่งมี อาวุธดีๆให้อะเนาะประมาณนั้น เล่นไม่ยากครับเกม idle นี้เป็นภาษาไทยด้วยนะ นี่สั่งเคาะไปด้วย ตามจริงผมจะเอานี่นะทำไมมันเปลี่ยนไปในนี่วะ อ๋อเวลไม่ถึงยังใส่ไม่ได้ครับผม นี่ใช้ไปก่อน เคลียร์ด่าน1-10โอเค ใช้หีบ item 1ครั้ง นี่ฮะเปิดเลย ของฟรีนะครับผม ใช้ทั้งหมด เฮ้ย เสียงมันแล้วตาย <laughs> เฮ้ย ตายเฉย นี่มี skill แล้วนะฮะ นี่เรียนรู้ skill ไปครับผม วางนะฮะ ใช้ได้เยอะ skill แต่ว่าตอนนี้เราต้องรีบ up ไอ้นี้ก่อนนะครับผม นี่ฮะเลือดก่อน ตะกี้ได้ยินเสียงตายนะครับผม เนี่ยเรามีเงินเยอะเราก็ up ไปเลยครับสัก50ไม่ต้องรอนะฮะ นี่ครับ จะได้ไม่ตายนะตะกี้เดี้ยงเลย นี่ใช้ skill นะครับผม skill ก็ใช้อัตโนมัติได้นะฮะ นี่แล้วก็มุมกล้องเปลี่ยนได้ครับนี่แบบไกล แบบใกล้นะฮะ แบบพอกลางๆได้หมดนะฮะ ก็เล่นเพลินๆนะฮะสโตร์ไทย คลายเครียดมีภาษาไทยด้วยนะฮะ เดี๋ยวก็จะมี skill ตับตัวละครเยอะแยะไปหมดนะฮะ ใช้หีบ10 ครั้งเวรกรรม ผมรอไปติดไอ้นี่เลยนะ ก็ใช้แบบว่าพอประมาณนะตาม quest เพราะว่าถ้าใช้มากเกินไปมันก็ ต้องรอทำ quest อีกเนาะ นี่สุ่มอุปกรณ์อีกนะฮะ เดี๋ยวก็จะมี เกรดของมันแหละนะฮะยิ่งสุ่มเกรดก็ยิ่งได้อุปกรณ์ดีประมาณนั้นนะ มารับของให้หมดนะมีตรงไหน จุดเขียวๆอะไรที่มันให้มาก็รับให้หมดนะฮะ มีกระปาบศัตรู10 ครั้งครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆวนลูปนะฮะไม่มีอะไรยาก แต่ภาพน่าเล่นมากนะภาพสวย สุ่มเครื่องป้องกันนะฮะ เห็นไหมถ้าเราจะสุ่มหมดเลยมันก็ไม่ได้นะ ต้องทำเป็น quest ไป เหลือตอนหลังค่อยใส่ใหม่นะฮะ นี่เปลี่ยนอัตโนมัติ อยากไวก็ใส่ไปอีกครับมี 50,000 แล้ว100ไปเลย <laughs> นี่ดาบเดียวหายตอนนี้ นี่รับ quest ไปนะผมง่ายๆใช้หีบ10 ครั้งแล้วก็ใช้ไปนะ เล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเก็บของ ก็เพลินดีครับแจกเพชรเยอะดี นี่ค่อยๆเล่นไปนะใจเย็น ก็ประมาณนี้สโตร์ไทยนะงานดีเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม